ก่อนอื่นเลยนะคะ ขอประทานโทษทุกคนสำหรับคำพูดที่ไม่เหมาะสมและหยาบคาย เพราะว่าไม่ไหวจริงๆแล้ววันนี้ อันนี้ก็แด่กระเทยบางคนนะคะ ที่แบบว่า ดัดจริตอยากเป็นผู้หญิงแล้วแบบสะเอะค่ะ คือกูไม่ได้ไปเดือดร้อนอะไรหรอกนะคะ ที่มึงจะเป็นกระเทยหรือเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงอะไรของมึงเพศอะไรก็เรื่องของมึงเดี๋ยวมึงสับสนมากอ๋อจะบอกอะไรให้นะ กูอะสวยพอแล้วกูไม่ต้องมาแบบสวยอยู่มุมเดียวมุมเดียวตรงไหนหรอมาเจอตัวจริงได้นะคะกูมีหีมีนมค่ะไม่เหมือนมึงหรอกไอ้สัตว์ ควยปลอมอะทวงเลิกทวงควยปลอมไม่เลิกทวงควยปลอมอีกหรอจะได้ส่งควยไข่ลานปูดไปให้ไอ้สัตว์มีวันหนึ่งอะทำเหี้ยอะไรมั่งปะหรือว่าอ้าตูดผู้ชาย
แรดจังเลยนะคะที่ต้องแย่งแฟนของชาวบ้านไม่อายบ้างเหรอคะ
ขอประทานโทษนะคะอายไม่ชอบของเหลือเดินจากกระเทยค่ะ
เมื่อไหร่จะกลับบ้าน
ดัดจริตอยากเป็นผู้หญิงแล้วแบบสะเอะค่ะ คือกูไม่ได้ไปเดือดร้อนอะไรหรอกนะคะ ที่มึงจะเป็นกระเทยหรือเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงอะไรของมึงเพศอะไรก็เรื่องของมึงเดี๋ยวมึงสับสนมากอ๋อจะบอกอะไรให้นะ กูอะน่าสมเพชเป็นกระเทยก็ ผิดศีลและทำพอและยังทำตัวไม่เป็นประโยชน์ต่อสังคม
เอาชื่ออะไรวะ
ชื่อ สารวนโทยานกุสินารา อินโดสปีแอนอินจิงกเบริโว
เอาปูนไหมคะเดี๋ยวส่งไปให้ควยปลอม
ก่อนจากกันนั้นเนี่ยขอฝากไว้หนึ่งอย่างโกรธคือโง่โมโหคือบ้าถ้าไม่ได้บ้าก็ไม่ได้โง่นะคะขอบคุณเครื่องประดับจากพี่เชฟโป้ เสื้อผ้าจากคุณแม่ของนาเนียเองคุณนิตยาซาไกนะคะขอบคุณค่ะ